สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็วันที่ 3 เมษายนนั่นเองนะเพื่อนๆ GTA V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆนะแต่ว่าสำหรับการอัปเดตของ GTA Plus นะครับอาจจะมาใน รอบดึกๆหน่อยอาจจะเป็นของเสริมนะครับผมถ้าอันไหนมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะพูดกันต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆสำหรับชาว PS5 นะครับผม Xbox Series หรือว่า PC อย่างพวกเรานะครับผมที่เล่นภาค Enhanced นะก็จะมีโบนัสเงินคูณ 3 นะครับผมสำหรับ House Social Work Race นะครับก็เป็นการแข่งรถของ House Social Work นั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับแจกชุดนั่นเองนะครับ เป็นชุด มันเป็น Racing Suit นะครับ มันเป็นเหมือนชุดนักแข่งนะแต่ผมจะถ้าผมหารูปได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ดูนะครับ แล้วถ้าเราเล่นจบเนี่ยก็เราจะได้รับเงิน 200,000 นะครับหลังจากเราเล่น 3 ครั้งนะครับ แข่งรถของ House Social Work 3 ครั้งนะครับ ก็ปลดล็อกทันทีนะครับ ได้ชุดด้วยแล้วก็ได้เงิน 200,000 แต่ว่าชุดแต่เรื่องเงินเนี่ยอาจจะเข้าในแบบ 72 ชั่วโมงหรือ 3 วันนะครับ 3 วันอาจจะเข้ามาหาที่ตัวเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้มีคูณ2นะครับผม อันนี้สำหรับผู้เล่นที่เล่นทุกเวอร์ชันนะครับผมจะมีโบนัสเงินในคลับนะครับ เช่นแต้มความนิยมของในคลับนะคูณ2นะครับจากภารกิจโปรโมทในคลับนะเร่งผลิตสินค้าในโกดังในคลับเร็วขึ้น 2 เท่านะครับแต่ว่าขายไม่คูณ2นะสมมติว่าขายได้ล้านหนึ่งก็จะขายได้ล้านหนึ่งนะครับแต่แค่ product มันจะเต็มเร็วขึ้นประมาณนั้นนะฮะแล้วก็มีโหมดที่เล่นเอามันอย่าง Anniversary Mode นะครับแล้วก็มันเป็นการเหมือนเอากลับมานะครับบางด่านนะเพื่อนๆก็ลองไปแวะดูแล้วกันเป็น Anniversary Mode คูณ2นะครับแล้วก็ login เข้าเกมในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆก็จะได้ชุดนะครับเป็นชุดเหมือน Bigfoot อ่ะไอเขาเรียกอะไรไอชุดลิงอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูแล้วกันนะครับมันเคยแจกเมื่อตอนปี 2022 นะตอนนี้มันก็กลับมาแจกพวกเรานะครับหลังจากมันหายไป 2-3 ปีนะครับ แล้วก็มีโบนัสเงินคูณ2นะครับผมสำหรับธุรกิจคนที่มีธุรกิจบออฟฟิศนะครับก็คือของพี่มาดาโซฮิตนั่นเองนะครับ มาดาโซฮิตเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบว่าเขาเรียกอะไรอะเป็นรูปเป้าสีม่วงๆนะครับถ้าใครมีบออฟฟิศเนี่ยก็จะขึ้นในแบบนั้นแต่ผมว่าไม่มีธุรกิจนั้นผมก็เลยให้ดูไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีกับการกลับมาอีกครั้งของพืชนะครับผมพืชเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนปีโอเต้อะไรสักอย่างนะเพื่อนๆผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับมันจะเป็นพืชที่กินเข้าไปแล้วมันจะกลายร่างเป็นสัตว์นะอันนี้ก็กลับมาครับผมเป็นเหมือนแบบพืชหน้าพิศวงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ challenge ประจำสัปดาห์นะครับผมก็คือเล่นมาดาโซฮิตนะ3ครั้งได้รับเงิน100,000อันนี้คือได้ทันทีนะครับเป็น challenge ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดแบบคูณ2คูณ3นะครับมาครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังผมก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะเริ่มจากคันแรกนะครับผมก็คือเจ้า Neo B นะครับเป็น Neo B เนี่ยมาขายสักพักแล้วนะครับอันนี้ก็เอากลับมา rerun เอามาโชว์นะครับเผื่อใครยังไม่ได้นะภาพก็แปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับไม่ได้เล่นในคอมแบบปกตินะฮะล้อค่อนข้างสวยนะแต่นี่มันไม่น่าจะใช่ล้อเดิมนะนี่จะเป็นล้อแต่งมาแล้วนะครับทางตัวเกมน่าจะแต่งมาให้แล้ว นะสวยมากสวยมาก เฮ้ยสวยสวยสวยนะครับ แล้วก็คันต่อมาเนี่ยเป็น Orange Type นะครับเป็น SUV ที่มาสักพักแล้วนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับไม่รู้ว่าเขาแก้บั๊กหรือยังปกติมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็น LED นะฝั่งหนึ่งแบบมันจะเป็นแบบทื่อๆเลยนะมันแบบฝั่งหนึ่งโคตรสวยฝั่งหนึ่งก็ไม่ค่อยสวยนะเหมือนแบบลักไก่อะไรประมาณนี้รีบทำอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูในเว็บกันดีกว่านะฮะในเว็บนะครับผมเริ่มจากร้าน Legendary นะครับก็มี เจ้า Neo B นะครับผมลดราคานะครับจากล้าน8นะครับเหลือล้าน3เท่านั้นเองนะแล้วก็สำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับผมในสัปดาห์นี้ก็เป็นเจ้า Envision นะครับผมแจกฟรีนะครับปัจจุบันเจ้า D5 ไม่แจกฟรีแล้วนะครับก็เปลี่ยนเป็นเจ้า Envision แทนแจกฟรีสำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นนะครับมาครับเลื่อนลงมาดูที่ 2 ประตูนะครับมีเจ้า Turismo Omaggio นะครับลดราคา 30% นะครับจาก2ล้าน8เหลือ1ล้าน9เท่านั้นเองนะคันต่อมาคือ LA Current นะครับคันนี้ก็ลดราคาจากล้าน9เหลือล้าน3นะครับคันนี้ก็เอาไปอัพ House Sure ได้นั่นเองนะฮะ ก็ค่อนข้างจะแจ่มนะแต่รถแต่ละคันก็ค่อนข้างสวยครับคันต่อมาคือเจ้า Soluso นะครับคันที่เคยเป็น limited นะครับปัจจุบันก็ไม่เป็น limited แล้วนะครับคันนี้ขายที่ล้าน9นะครับผมตอนนี้ลดเหลือล้าน3นะก็ค่อนข้างถูกนะครับเจ้า d v A นะครับก็ยังแจกฟรีเหมือนเดิมสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับพร้อมกับการอัพ Hall Secure ฟรีนะครับเพราะว่าอันนี้มันน่าจะแจกยาวๆไปยันประมาณพฤษภาเลยจนกว่าจะมี DLC ใหม่เลยนะครับสำหรับเจ้า d v A นะฮะ คันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Ocelot XA21 นะครับเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นนั่นเองนะครับผมราคาจาก2ล้าน3เหลือล้าน6นะก็ลดมาประมาณ 30% นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับผมสำหรับสองหมวดหมู่2ประตูนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะเดียวต่อมานะครับผมเป็นเจ้า Bowler STD นะครับผมจากหมวดหมู่ของ4ประตูนะครับจากล้าน7เหลือล้าน2นะครับอันนี้ก็เป็นรถ4ประตูอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างแต่งมาสวยนะครับค่อนข้างยอดฮิตเลยทีเดียวนะคันต่อมาคือเจ้า Q Mila นะครับลดราคาจากล้าน7เหลือล้าน2นะครับลดราคา 30% เช่นกันนะ คันต่อมาคือเจ้า Toros นะครับเป็น SUV ที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Lamborghini นั่นเองนะฮะลดราคาจาก 498,000 นะครับเหลือ 348,000 นั่นเองนะ ค่อนข้างจะถูกมากนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับก็ไม่มีอะไรลดราคานะแล้วก็พวก F1 ก็ไม่ลดราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน Southern นะ Southern นะครับก็มีเจ้า Dominator GT นะครับลดราคาจาก2ล้าน1นะครับเหลือล้าน5นะค่อนข้างจะลดเยอะอยู่นะครับ 30% เลยก็แจ่มนะคันนี้แจ่มนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วค่าต่อมานะครับผมที่ลดราคา 30% เช่นกันก็คือเจ้า Tahoma Coupe นะครับลดราคาจากล้าน5เหลือ1ล้าน5หมื่นเท่านั้นเองนะ โอ้ลดราคาวันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับจะไปดูที่4ประตูกันต่อนะ4ประตูนะครับผมไม่มีอะไรอัปเดตกันเลยออฟโรดนะครับ ออฟโรดก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ Luxury นะครับก็ไม่มีอะไรอัปเดตเลยมอเตอร์ไซค์นะครับก็ไม่ลดราคาทั้งนั้นนะครับแล้วก็ special พวกโกคาร์ทก็ไม่ลดราคานะครับมาดูที่ Warstock นะครับ Warstock โอ้โหโล่งเลยนะครับขาวโพลนนะครับน่าจะไม่มีอะไรลดราคาเลยนะเนี่ย ขาวโพลนนะครับผม นี่นะฮะ Warstock นะครับก็ค่อนข้างจะขาวโพลนนะครับผมไม่มีอะไรลดราคาทั้งนั้นนะครับ Arena War นะครับก็ไม่ลดราคาเลยนะเนี่ย ไม่ลดราคานะครับไปดูที่ร้านพี่เบนนี่นะครับ โอ้โหพีเวนนี้ก็ขาวเช่นกันนะครับไม่ลดราคาทั้งสิ้นนะครับ โอ้ยมาดูที่หมวดหมู่พวกเครื่องบินนะครับ โอ้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ลดราคาเลยนะฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมต่อไปมาดูที่ธุรกิจกันดีกว่านะครับเริ่มจาก clubhouse เลยนะครับ clubhouse ไม่ลดราคานะครับ บังเกอร์นะครับไม่ลดราคานะ hangar นะครับผมก็ไม่ลดราคาแล้วนะครับแล้วก็ Facility ไม่ลดราคานะครับ ไนท์คลับนะฮะ ดูซิก็อุ้ยไนท์คลับลดราคานะครับประมาณ 30% นะครับรวมของแต่งนะของแต่งก็ลดราคาทั้งหมด 30% นะครับใครที่อยากย้าย location ของไนท์คลับนะครับก็ถึงเวลาแล้วนั่นเองนะหรืออยากจะแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรก็จัดกันไปนะครับลดราคาให้แล้วนะครับ ต่อมานะครับผม Arcade นะครับไม่ลดราคานะครับ Auto Shop ไม่ลดราคานะครับ แล้วก็ Salvage Yard นะฮะไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Ball Fit นะครับก็ไม่ได้ลดราคานะ Mackenzie Fire Hangar นะครับก็น่าจะไม่ลดราคานะครับสำหรับธุรกิจใหม่นะครับแล้วก็ Garment Factory นะครับ ก็ไม่ได้ลดราคานะฮะ มาดูกันที่ตึก CEO ตึกเอเจนซี่นะครับทั้งของแต่งอะไรก็ไม่ได้ลดราคาทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วก็พวกเพนท์เฮาส์นะครับก็ไม่ได้ลดราคานะพวกเพนท์เฮาส์พวกนี้ก็ไม่ได้ลดราคาเลยนะครับ มาดูที่พวกเรือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรือยอชต์เรือธรรมดาก็ไม่ลดทางนั้นนะฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมพวก high-end apartment แล้วก็ตึกจอดรถ50คันก็ไม่ลดราคาด้วยนะครับ หมดจริงๆแล้วนะครับผมไม่มีอะไรลดราคาทั้งสิ้นนะครับก็ค่อนข้างจะน่าผิดหวังไปหน่อยนะครับแต่ว่ากิจกรรมก็ค่อนข้างแจ่มใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครเข้าเกมก็จะได้ชุดไปนะมันจะเป็นชุด 420 เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะผมก็ได้มานะครับใครที่เข้าเกมก็จะได้นะประมาณมีน่าจะมีหมวกกับเสื้อนะครับประมาณนี้นะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปร้านพี่เหม่งกันต่อฮะ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ที่ร้านของพี่เหม่งไปเรียบร้อยนะครับรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้าวาปิดฮันเลอร์นั่นเองนะฮะเป็นรถ limited นะครับผมคันนี้เป็นรถ rare ไปแล้วนะครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านพี่เหม่งเลยนะนี่ฮะผมก็กดตรง E ตรงนี้แล้วก็กดซื้อไปนะครับในราคา 660,000 โอ้โหตอง6ไปไหนครับเนี่ย ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับสไตล์ hot rod นะคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าดิวแบนชีนะครับอันนี้เป็นดิวแบนชี Rapid GT นั่นเองนะฮะ Rapid GT ในก่อนหน้านี้มันเอาเป็นตัวเปิดประทุนมาขายนะครับรอบนี้มันเอาเป็นหลังคาแข่งมาขายนะครับใครที่ชอบนะครับผมในค่ายของ Aston Martin นะครับรอบนี้ก็ถึงโอกาสของคุณแล้วนะครับราคาไม่ค่อยแพงนะเป็นรถที่ NPC ขับบ่อยแต่คุณทำประกันไม่ได้นะครับในราคาแค่130,000เท่านั้นเองนะคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Dinka Jester ตัวไอ้แข่งนะครับมันจะตัวแข่งเนี่ยมันจะเอาลายออกไม่ได้นะครับถ้าใครรอตัวเอาลายออกก็รอไปก่อนนะอันนี้เป็นตัวที่เป็น limited เช่นกันแต่ว่ามันเอาลายออกไม่ได้นะครับในราคาแค่ 350,000นะครับก็ค่อนข้างจะกลางๆนะครับจริงๆในก่อนหน้าผมว่ามันขายถูกกว่านะนี่ผมว่ามันขายแพงไปนะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้ก็คือเจ้า LCC Evarus นั่นเองนะเพื่อนๆอ่านผิดขออภัยนะครับเป็นรถแนวสไตล์พวก chopper Harley พวกเนี้ยผมอะไม่ค่อยไอ้นี่นะไม่ค่อยได้รู้เรื่องพวก chopper อะไรมากมายนะครับแต่คันนี้สวยนะดูดิ นี่พี่เหม่งแต่งมาด้วยนะดูโคมมาเลยนะครับล้อก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับนี่นะ สวยงามหรืออาจจะเป็นล้อดั้งเดิมก็ได้นะครับผมคันนี้ราคาแค่140,000เท่านั้นเองนะคันต่อมานะครับเป็นรถที่ NPC ขับค่อนข้างบ่อยและผมก็ค่อนข้างชอบนะครับคันนี้คือเจ้า Fizer นั่นเองนะครับรถนี้มันเป็น wide body มาแบบนี้เองนะครับผมมันตีโป่งมาหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างงามมากนะครับ ข้างในก็จะโล้นๆหน่อยนะครับนี่นะสวยมากสวยมากนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะ ราคาไม่ค่อยแพงนะครับนี่ฮะราคาแค่140,000นะครับเนี่ยทั้ง 5 คันราคาไม่ค่อยแพงแต่เป็นรถ rare นะครับ แล้วก็ค่อนข้างน่าสะสมนะครับ ทั้ง 5 คันที่ผมก็มีแล้วล่ะนะครับ แต่โดยเฉพาะคันนี้ผมชอบมากสำหรับเจ้าฟีเซอร์นะ มาดูลงตัวดีนะครับ เออเสียดายนะครับที่มันอัพ How Social Work ไม่ได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไป LS กันดีกว่าฮะ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน LS เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเริ่มจากรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้า 811 นั่นเองนะฮะเป็นรถยอดฮิตของคลาสซูเปอร์คาร์นะครับคันนี้ก็ตลอดกาลนะครับผมนี่เป็นรถ rare นะ แต่ว่าเป็นรถที่หลายๆคนก็ยังถามหาอยู่ตลอดกาลนะครับค่อนข้างจะงามมาก แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับผมสำหรับคลาสซูเปอร์คาร์นะในราคาแค่1ล้าน1เท่านั้นเองนะครับคันต่อมาก็คือเจ้าวาปิดเบดนะครับคันนี้ก็เป็นรถ rare เช่นกันนะเป็นรถสไตล์แบบแนว muscle car นะครับคันนี้ก็ยกล้อได้นะค่อนข้างแจ่มแต่ข้างหน้ามันยกมาอยู่แล้วนะดูดิข้างหน้ามันยกมาอยู่แล้วนะเออทรงมันให้มากนะครับมันเลี้ยวก็ไม่ได้แย่นะพูดตรงนะคันนี้เลี้ยวไม่ค่อยแย่นะครับแล้วก็ขับก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับถ้าเทียบในรถที่ไม่อัพ How Social Work นะกับราคาค่าตัวของเขาแค่160,000นะครับก็ค่อนข้างจะถูกเลยทีเดียวคันต่อมาคือ Hijack Roston นะครับเป็นรถแบบ เป็นรถเหมือนแนวแนวสนามนะครับคือคันนี้หน้ามันจะไวมากนะมันไม่ค่อยแรงมากแต่รอบต้นรอบกลางมันทำได้ดีนะครับแต่รอบปลายเนี่ยผมบอกเลยว่าตื้อเลยนะครับมันเหมาะกับลงในสนามอะไรประมาณนี้รถมันเบามากนะครับคือมันโดนชนนิดเดียวคือรถมันหมุนเลยนะฮะคือแบบว่าทางที่ดีคืออย่าโดนชนจะดีกว่านะครับคันนี้ค่อนข้างแบนติดพื้นเลยทีเดียวนะครับก็ราคาไม่ค่อยแพงเช่นกันนะครับในราคาแค่430,000เท่านั้นเองนะ ถูกมากถูกมากนะครับทั้ง3คันก็เป็นคันแรกนะครับ มาฮะเดี๋ยวมาดูรถรางวัลกันดีกว่ารถรางวัลในสัปดาห์นี้เป็นเจ้าโซโลโซนะครับลายไม่ได้แรนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ top 1 LS Kami Series Race 2วันนะครับก็รับไปเลยสำหรับเจ้าโซโลโซนะครับใครที่อยากได้ก่อนแบบว่าขี้เกียจแบบไปนั่งเล่นไม่มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้ก็ไปสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Legendary เลยสำหรับเจ้าโซโลโซนะครับในสัปดาห์นี้ก็ลดราคา 30% ด้วยนั่นเองนะฮะ ค่อนข้างจะงามนะครับล้อเนี่ยแต่งไม่ได้นะครับล้อเป็นเอกลักษณ์แต่ลายเนี่ยไม่ใช่ลาย rare นะครับแต่งได้เหมือนเดิมนะ รถที่ test ได้สำหรับ How Social Work นะครับก็คือเจ้า b i a s o RA นั่นเองนะครับผมยังไม่ได้ test นะคันนี้นะ แต่ผมบอกเลยว่าซิ่งแน่นอนนะครับคันนี้อัพ How Social Work ได้เดือดแน่นอนบอกเลยคันนี้กลับมากับค่าตัว1.5 ล้านนะครับแม่1.5 ล้านขนาดนี้มันต้องมีอะไรดีแล้วล่ะนะรถมัน ผมว่ามันสวยนะเออมันดูสวยดีอะมันดูไม่ค่อยเหมือนใครนะแล้วแม่งอัพ How Social Work ได้เดี๋ยวผมว่าเดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องลองไปเทียบดูนะต้องลองไปขับดูนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไป Salvage Yard กันดีกว่าครับ โอเคฮะ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน Salvage Yard เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเริ่มจากรถทางขวาเลยนะครับ ก็คือเจ้า SM722 นะครับ มันเป็น top นะ ในรอบนี้ก็มีแค่ top มี standard แล้วก็มี standard นะครับ ก็ค่อนข้างจะทำเงินได้กลางๆนะฮะ โอเค มาเริ่มจาก top นะครับผมก็คือเจ้า SM722 เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่น The Gang Banker Robbery นั่นเองนะฮะขั้นต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Carco เนี่ยเพื่อนๆต้องไปเล่นThe Mac Tony Robbery นะครับผมขั้นต่อมานะฮะก็คือเจ้า Obey Omnit นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นั่นเองนะฮะก็ทั้ง 3 คันไม่สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับผมไปฮะเดี๋ยวผมพาไปดูอะไรกันต่อ โอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ที่ Gun Van ไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ Gun Van ก็เอา Railgun เข้ามาขายนะครับผมพร้อมกับลดราคา 30% นะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับในสัปดาห์นี้ก็เหมาะมากๆนะครับผมลดราคาให้ 30% อันนี้สำหรับทุกคนและก็ทุกภาคนั่นเองนะฮะอันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า El Stickler เนี่ยก็คือปืนใหม่นะครับผมสำหรับใครที่มี GTA Plus ก็ยังรับได้ฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างต่อมานะครับผมที่ลดราคา 30% นะครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่มี GTA Plus แล้วก็ภาค Enhanced เท่านั้นนะครับผมก็คือเจ้า EMP Launcher เนี่ยก็คือจะลดราคา 30% นะครับสำหรับคนที่มี GTA Plus นะก็ประมาณนี้นะครับผมในสัปดาห์นี้นะก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะหลักๆคือ Railgun นะครับผมน่าสนใจที่สุดนั่นเองนะครับโอเคฮะตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ที่ The Wildwood Car Club นั่นเองนะครับผมที่เราจะมาตรงนี้ได้นะครับผมคือทุกคนก็สามารถมาได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อนะครับเพื่อนๆต้องเป็นเจ้าของ GTA Plus ก่อนนะครับผมต้องเช่า GTA Plus ก่อนนะแล้วเพื่อนๆจะสามารถซื้อรถในนี้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มี GTA Plus เพื่อนๆก็ได้แค่เดินชมนะครับไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของเขาได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถลอง test รถได้นั่นเองนะฮะในสัปดาห์นี้ก็เปลี่ยนรถไปนะครับผมคันแรกนะครับผมก็คือเจ้า Pipistrello นะครับเป็น ซุปเปอร์คาร์นะครับไฟฟ้านะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าลาย rare ไหมนะอันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นนะครับคันนี้ผมไม่ค่อยได้ขับเลยนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะคือการควบคุมเขาดีนะครับแต่โอ้โหความแรงนี่ห่วยแตกมากนะครับผมบอกเลยไม่ค่อยคุ้มราคาค่าตัวเลยนะกับราคา2.9 ล้านนะครับคันต่อมานะมันก็คือเจ้า Bista Kanjo นะครับเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นของบ้านเราเลยนะครับผมคันนี้เป็นลาย rare นะครับใครที่อยากได้ลาย rare ลายมังกรเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมที่นี่เลยนะฮะสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับราคารถก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยนะฮะคันต่อมานะเพื่อนๆคันนี้ก็เป็นลาย rare เช่นกันสำหรับเจ้า Hot Ring Hellfire นั่นเองนะเป็นรถที่ผมชอบมากแต่อันนี้มันเป็นไม่ใช่ car muscle car นะคันนี้เป็น car sport นะครับ ร่างกายสวยงามนะครับมาพร้อมกับลาย rare เลยนะแหมอยากได้ก็ต้องจัดแล้วล่ะคันต่อมาคืออ๋อ เจ้า SC1 นะครับอันนี้เป็นรถ rare นะฮะ แม่อันนี้ไม่มีลาย rare นะครับแต่ว่ารถ rare มาโชว์ซะอย่างนั้นนะครับคันต่อมาคือโอ้โหอีกนัดติดปืนนะครับลูกรักของผมเองนะครับใช้บ่อยมากนะ ใน 2-3 อาทิตย์ที่เขามาเนี่ยตั้งแต่ภาค Enhanced มานี่ผมใช้เขาบ่อยมากนะครับสีค่อนข้างจะงามมากนะครับ คันต่อมาคือเจ้า Toreador นะครับผมมาพร้อมกับลาย rare อีกแล้วนะครับใครที่อยากได้ Toreador ลาย rare นะครับตอนนี้ก็มาต้องมาจัดแล้วล่ะนะครับเป็นรถอเนกประสงค์มากนะครับในก่อนหน้านี้ตอนมันยังไม่ nerf เนี่ยโอ้โหเอาไปทำภารกิจนี่โคตรโคตรโกงอ่ะพูดตรงโคตรโกงนะครับคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าแท็กนั่นเองนะเรบูกตินั่นเองนะครับนี่ก็เป็นลาย rare นะครับอยากได้ก็ต้องมาจัดแล้วล่ะนะครับ แม่บูกติลายนี้โคตรเดือดนะครับ หล่อจริงหล่อจริงนะฮะคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้าฮากุโชเด็กนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าคันนี้อัพเฮาส์ชัวร์มายังเนี่ยถ้าอัพมาแล้วน่าซื้ออยู่นะเนี่ยนะฮะ คันนี้แม่งแรงโคตรๆนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่านะครับใครซื้อไปนี่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรมันนะครับคันต่อมาก็คือรถขวัญใจวัยรุ่นในก่อนหน้าก่อนที่จะมี House Social Work นะถ้าไม่มี House Social Work ผมบอกเลยว่าใครๆก็โค่นเขาไม่ลงจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้า Kicker นะครับเป็นรถที่ performance balance รถ การขับขี่ความเร็วเขาไม่เป็น2รองใครนะครับผม XO อาจจะแรงกว่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าเจอกันในสนาม XO ไม่มีทางสู้เขาได้เลยนะครับ Kicker นี่มันสุดๆจริงๆนะครับ มา รถทีเด็ดในวันนี้นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นแจกฟรีเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Envision นั่นเองนะฮะ โอ้สวยงาม สวยมากนะครับอันนี้เป็นรถโอ้โหโคตรสวยอะล้อเนี่ยแบบคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะเป็นรถในพลังงานไฮโดรเจนนั่นเองนะครับไม่ใช่ไฟฟ้าไม่ใช่ สันดาปนะครับเป็นพลังงานไฮโดรเจนเลยนะครับ ค่อนข้างหล่อมากถ้าเขาไม่ใส่ตรงนี้เห็นปะจะเห็นถังแดงๆข้างในนะครับนั่นเป็นถังไฮโดรเจนนะ งามมากคันนี้ผมยังไม่เคยรีวิวเลยนะแต่ผมว่าเคยขับบ่อยๆแล้วอยากลองมารีวิวมากนะครับอันนี้ก็แจกฟรีไปเลยนะโหเหมือนแบบต้องการให้ผมรีวิวมากๆนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย